เดี๋ยววันนี้วันที่สองนะคะ day two ของเราปันปัน เอาไปไหนกันบ้างคะ
ไป
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ที่ร้านอะไรป๋าป๋าดูร้านเด็ดไว้แล้ว ผักหวาน เสร็จแล้วก็เราก็จะไปย่อยแล้วเราก็ไปคาเฟ่กันนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็กลับบ้าน
เลี้ยวขวาเพื่อสู่ซอยอู่ทองสี่ แล้วสถานีคุณจะอยู่ทางซ้าย
ชื่อคุ้นมากเลยสงสัยแบบเหมือนมีร้านที่
ก๋วยเตี๋ยวผักหวานที่กินแถวบ้าน
เออ
โอ้โหคิวแล้ว
หรอ
มาดูก่อน
คิวเหรอเปลี่ยนร้านด้วย
สถานีคุณอยู่ทางซ้าย
ฮะไม่ใช่อันนี้เหรออ๋ออันนี้ได้เลยอ่ะอันเดียวกันเนี่ยแหละ
กรุณาจอดรถด้านในโรงรถ
มีคนรอคิว ต้องรอคิวไหม
ไม่นะปกติมันก็เยอะ
ก็ดูไม่ เยอะแม้มันก็มีที่นั่ง แอบดูก่อน
ส้มตำ
กินอะไรดี อุ้ยมีผักหวานเอ้ยปะปันกินก๋วยเตี๋ยวผักหวานเลย มีเห็ดทอดด้วย
ไหนอะก๋วยเตี๋ยว
ไหนละก๋วยเตี๋ยว
มีผัดไทยอีกแล้ว เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวผักหวาน ขอดูแป๊บนึง
นี่ยำผักหวาน อันนี้ผักเป็นผักหวานป่า ผัดไทยนี่ไงก๋วยเตี๋ยว
อืม มีของหวาน
หนูเอาเส้นไหน เส้นหมี่เส้นเล็ก
มันมีห้องแอร์มันปันนั่งห้องแอร์
เกาเหลา
ไปสั่งขาไก่เลย
มาสั่งไก่มาต้มยำแบบไม่เผ็ดมาก
ไม่ลืมบอกมันใส่ ใส่ข้างในใส่ข้างในมา
อ๋อเออ
ตอนกลางคืนกินไม่ได้
อืม นะยำผักหวานอร่อยเนี่ยปันปันยังกินเลย ใช่ไหม อันนี้หวานไปนิดนึง
โอเค
ถ่ายรูปกันนะ
เดี๋ยวจะไปตลาด
เดี๋ยวไปตลาดเข้าไปรถมา
กงกุ
นะร้านมิชลินด้วย เดี๋ยวผักหวาน